การอ่านทำนองเสนาะประเภทกมลฉันท์สิบสอง มัทนาชะเจ้าเล่ห์ ชิชิชังจำนานจา ตาระคำอุวาทา หรือกบินกระบวนความ ดานุถามก็เจ้าไซ บ่มีตอบนะคำถาม วนิดาพยายาม การะเร่นสำนวนหวน ก็และเจ้ามีเต็มจิต จะสดับดานุชวน พิวะให้อนงนวล ชนะร่อนทนงใจ บ่มิยอมจะร่วมรัก และสมัครสมรใส ก็ดานุจะยอมให้ วานิดานิวาสสวรรค์